เหี้ยพัน แดดก็แรง
Battle ปลาสลิดครับ แก๊งเดียวกันเอาแล้วครับตอนนี้
ใครแพ้โดดน้ำนะ
ใครแพ้ลงไปแวกแน่ครับ
โหดร้ายที่ชอบ
เป็นศึกใส่เลือดครับตอนนี้ใส่เลือดเต็มตลอด
โอ้โหติดไปไปแน่เลย
น้ำเผือกให้เย็บไปหน่อยดิโอ้โห
อ๋ออย่าอย่าอย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
เดี๋ยวกูลุกขึ้นไหว้หน่อยก่อน
เดี๋ยวดิมันค้างแน่อยู่นี่
มองไม่เห็นทุนครับตอนนี้ทุนทุนทุนเล็กทุนเล็กจัดเลย
ฮักเวยอะไรดู
เอาใครแพ้ลุงแวกแน่นะ เอาเอาละ
ไอ้กิ๊กเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่เห็นช็อตวัด
แต่เด้ กาวัดลอยโชว์เลย
นี่ นี่เก่าให้ตายกันเลยทีเดียวเชียววัดอ่ะ
ลงน้ำแล้ว
เอาละครับน้ำหมูได้เปรียบแล้วตอนนี้เหยื่อไอเหยื่อน้ำหมูอยู่ในน้ำครับ
กลัวไม่ลงน้ำอย่างเดียว
โหเมื่อกี้ลากจมด้วยนะ
ต่อด้วยกิ๊ก
โยนหินแม่งลงน้ำแม่งเลยอะ
ออกแนวเกเรแล้วนะกิฟต์อะ
รอไม่ได้หรอก ดูว่ามืออาชีพเขาทำกันยังไงนะ งับเขาให้เป็นไง
ยังไม่ลงน้ำนะกิฟ ยัง
ตายเลยกูไม่งตดถอดลงปลาหายไปเลย
ปลาเริ่มเข้าแล้วครับตอนนี้ จุบจับจุบจับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่น้ำหมูโชบาเลยครับนี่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  นี่เป็นไงเป็นไง
ไปลงน้ำ
เอ้ยนี่ นี่นี่น้ำหมูได้ปลาแล้ว
ลงน้ำ
ไม่ได้บอกว่าลงวันนี้
เอานะกิฟโอ้นะกิฟเกเรจัดเลย
ลงน้ำ
ดูปลาครับดูปลาดูปลา
เฮ้ยนะอย่าย้ำบ่อยดิ โยนถังลงน้ำเลย
ปลามันเยอะแท้วะ
เอาแล้วครับ ศึกใส่เลือดได้เกิดขึ้นแล้ว เอาวัดมืดอีกแล้วครับนะกิฟ
เฮ้ยนะ
ขาก็ไม่ค่อยดี
โอ้โหหลุดหลังที่นะ นะอย่ามาบังลายผมดิ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเกิดการโต้เถียงเกิดขึ้นครับตอนนี้
เอาให้ลงน้ำก่อนนี่ ลงยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ลงแล้ว
โอ้โหดูเลยแล้วผมจะไปลายไหนเนี่ย ตายแล้ว
ตะคลิปตะคลิปตะคลิป
กลางไปกระทักปะล่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นช่องว่างเหนือเหนือเหนือเหยื่อเนี่ยเหนือเหยื่อเขาไหม
คอมเลยเหรอ
คอมเลย โธ่เราต้องเกเรดิ จังหวะเนี้ย นั่นละผ่านวัดได้คอมเบ็ดเรา
นะก็
เกเรจัดเลยอะ
นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ออกนู้น
ไม่ไม่หรอกมันกินมันกินเบ็ดผมก่อนอยู่แล้วไง
ตอดกูอยู่
มันกินของผมก่อนอยู่แล้วไง
ผมตรวจปุ๊บพันปลาน้าตีมากับผมเลย
ยุ่งเหยิงละวันนี้
เอ๊ะ
ไปแล้วน้ำหมูไปแล้วน้ำหมูมาอีกแล้ว
เฮ้ยนะวัดไอ้นี่ผมไหมอ่ะเฮ้ยเกเรนี่มา
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาอย่าอย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
นะ โดดน้ำเร็ว โอ้ตายหลายรอบแล้วเนี่ยไม่โดดสักทีเนี่ย
นะ นะเกเรว่ะอืม
นี่ครับน้ำหมูได้ปลาอีกแล้วครับตัวที่สองนะกิฟยังไม่ได้เลยครับตอนนี้
น้ำปลาจะเต็มถังแล้วเนี่ย
เอาละเอาละ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปริก้า
เก็บคันนี้ก่อนเดี๋ยวหาว่า
ได้หาเกเรนะ
โกงเออ
น้ำหมูน้ำหมูเอามาสองคันครับวันนี้
เนี่ยเต้ตกได้อ้าวเต้ก็มีด้วย
ผมเดี๋ยวผมเอาคันนาก็ได้ ผมจะไม่ต้องเอาคันผมออกไง
อืม
ถ้าคันผมออกหมดบ่อแน่
นั่น
เอ้ยนะอะไรเนี่ย
เอาเปล่าเปล่าไม่มีอะไรโทษที
ตีกันอีกแล้วครับตีกันแน่ ดูดูของนักกิฟ
เดี๋ยวลงใกล้ๆก่อน
โอ้โห
ลุ้นลุ้นของนักกิฟครับวันนี้ตัวนักกิฟได้ลงไปแวกแน่แน่วันนี้ดูทรงแล้วอะ
นะลงไปอย่างนั้นนะมันเป็นลางไม่ดีนะ
มันไม่ยอมลงน้ำไง
ค่อยๆย่อนนี่นะหมู
นะอย่างงอแงดิ
ค่อยๆย่อนค่อยๆย่อน
เอ้า ลงนั่นไงคลิปลงแล้ว
เออเบ็ดน้ำหมูมันกินดีแท้วะวันเนี้ย
อย่าพูดงั้นเลย เจ้าที่ของเครื่องเอา
เอาเบ็ดทำอะไรวะไม่รู้เนี่ย
เยี่ยววาวดี
เอ้ยตอนผมไม่อยู่มันเยี่ยวรถเบ็ดผมปะวะ
เออเออ
เงียบเลย สงสัยเราต้องย้ายกันแล้ว มันจะเต็มกระทั่งแล้วนะ
เททิ้งไปดิ
เนี่ยเรางงแงเอ้าคนอัน
โอ้เนี่ยมันตกแล้วมันลอยช้อนหรือไงนะเบ็ดอ่ะ
อย่าว่า นี่ไงนี่ไง ถอดถอดออกไง
อ๋อ
นะพูดให้ดีนะนะ
เออเออเอาแล้วเอาแล้ว
กูก็มีแต่กูสั้นกว่า เนี่ยมันเริ่มปิดแล้วไง
ยังนิ่งครับทุนยังนิ่งอยู่
ปักจิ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 ก
เงียบเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เราไม่ลงน้ำ เช็คเช็คระบบ เฮ้ย
โอ้
เอาอีกแล้วตายแล้ว เดี๋ยวต้องต่อแล้ว
แต่ไม่งั้นมันได้แต่ได้ลูกโกงอย่างเดียวไม่ได้หรอกปลาถ้าไม่โกง
โอ้ เออนั่นแหละ พูดแล้วก็หาว่าโกง
ดูดิ
นะโหนะกิฟเหี้ยนะกิฟไม่ลงน้ำอ่ะ
ต่อให้ก่อน
ไม่ลงว่ะ
ยากของการวันนี้
ใครจะทำอะไรคิดได้เฮ้ยเฮ้ย
นะคนแพ้
น้ำหมูน้ำหมูเอาอันยาวเลยไม้ยาวเลยขวางอ่ะ นั่นแหละไม้ไม้ที่น้ำหมูถืออ่ะ
วางเลยเหรอ
เออขวางขวางขวางใหญ่เลย แล้วอ้อยลำแป๊บหนึ่ง
เอามา
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
อันนี้เล็กเล็กไปดิน้ำหมูตกได้คนเดียวเองไง
พูดหมดแล้ว
เราทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนไหมแล้วเอาลงไปเลยดีกว่า
เออ
เอออ่ะ
มัดไม้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอาลงไปเลย
อ่ะ
ครับทำใหม่ครับทำใหม่ตกปลาสลิดครับตอนนี้นักกิฟนักกิฟทอดรอแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวพร้อมลง หลังจากที่แพ้น้ำหมูสองแต้ม
นี่ไงนี่ไงเอานี้เลยไหม
ขายเขาดิ
โอ้โหเอาอีกแล้วไปหาลักหาขโมยเรื่องมือไวเนี่ย
มึงเอาปะล่ะ
นี่ไงเขาแป๊บเนี่ยมันลอยน้ำ
เอาสิ
แป๊บมันจมเนี่ยพี่
เออมันจมกับมันมีแบบนี้
โอ้เรื่องสอนให้ฉลาดให้ฉลาด
แป๊บขับด้วย
ตีกันแน่ครับตีวันนี้ตีกันแน่ดูทรงแล้วอะเติมตลอด
ได้ยัง
ยัง
ดูโลโก้ด้วยนี่ เติมตลอด
อ่อนพ่อ
เฮ้ยนะ
โอ้ยแขน
อะไรนอนนั่งดิไม่นอนนะ
นอนจะนอนน้อย
ไม่นอนเลย
ต้องทำไมอ่ะ
เออเออเออ
โอเคอ่ะนะจับมันขึ้นมาบนน้ำเนี่ยเออเนี่ย
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ต้องมีบ้างนะ นะจับให้สูงๆเลย
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย
เอ
เออ
โอ้โหนัดอะไรเนี่ย
เอา โอ้
โอ้ตายแล้ว
รู้ดิเอามามามา
อะไรที่มันดีๆดีทำงานนะ
ดีแล้ว เอาไปไปไป
เออเข้าท่าเข้าท่าไว้อย่างเงี้ย เนี่ยรับรองล้านวิว
ดี
ทอดไม่มีปลาสลิดนะ
ดีดีนะกางเกงในไม่ขาดตูดด้วยอ่ะ
ดีนะเก็บครับผู้แพ้ต้องลงน้ำครับ แหวกหมายปลาสลิด
อืม
อยู่ป่ะนะเดี๋ยวมันก็รูดอีกอะหักคอหน่อยดิ
อยู่ อืมพอยัง นะดันไม่ดีอ่ะ ของผมเลยหลุด
น้ำหมูไม่ได้พูดไหมครับ
นิ่มนิ่มวันนี้กินนิ่ม
มาปล่อยปล่อย
เออเดี๋ยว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 อะไรครับ
เฮ้ย
นี่คือ
แม่ลงก็ตี เอ็นใครเนี่ย
แต่ชื่อในเมื่อเช้าเห็นถือมา
เออ เออนั่นแหละ
เดี๋ยวกินทำให้สวยดิทำสวยๆเลยทำสวย
ทำให้เหมือนหน้าตาดิวะ
เออ
เดี๋ยวรุดอีกโทษกูอีก
แบบโล่งๆเลยอะแบบโล่งๆเลยอะ
เอาเอารถเทศบาลมาปะล่ะ เออนั่นแหละ
เออต้องอย่างนั้น
เดี๋ยวรุดอีก
ต้องอย่างนั้น
เออนั่นแหละ
พอยัง
พอ พอแล้วก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ผมก็แก้วแล้ว นะเดี๋ยวรุดแล้ว ฝั่งนู้นนะ
คนหรือไม่ เอาแล้ว
พอแล้วเออนั่นแหละ นะรีบขึ้นมานะเคลียร์ก่อนดิ นะอยู่ขึ้นเคลียร์เล็กๆออกก่อนดิ
เดี๋ยวรองเท้าจม
อันนั้นช่วยดึง
โอ้ตายแล้ว
เคลียร์เล็กๆหน่อยออกมา
เข้าแล้วไหนเข้าแล้วพี่เข้าไหมนู้นนะหัวนู้นอะ
เข้านะ นะทำไม่ดีอ่ะ เข้าแล้วนะข้างบนนะ
เนี่ยหมายเนี่ยหมายหมายที่มือพี่หมายหมายที่มือพี่กิ๊บอะพาไปทิ้งเลย
น้าจะมาข้างหลังดิ
เออมันแย่งหรอก
เดินอยู่นั่นแหละ
แทงไปแล้ว
กลัวจุ่มมากลัวโดนจุ่มมา แจ๋วแหวว
เดี๋ยววะ
เอ้า
เอามา
เออพอพอ
พอแล้วเหรอ
อย่าเออเนี่ยเคลียร์เคลียร์
มันจะไปเยอะไปหรือเปล่า
นี่แหละเดี๋ยวมาบานอะดูตรงอะ
เออพอเลยกิ๊บ
รายการรายการ
เยี่ยมมาก
นี่
ธรรมดาคุณเป็นผู้แพ้คุณก็ต้อง
เดียวมีคำพูด สภาพผู้แพ้ครับโอ้แพ้ตั้งแต่หัววันเลยเนี่ย
แพ้แต่ไม่เมาเลย นะสุดยอด
เอาน้ำในล้างตัวนะ
เดี๋ยวผมมีน้ำให้แป๊บนึง เดี๋ยวผมอ่อยก่อนเดี๋ยวผมอ่อยก่อน นะ เราต้องอ่อยก่อน
นี่ครับน้ำหมูอ้อยอ้อยลำปลาสลิด หมายเราได้เสร็จสิ้นภารกิจลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
รอดูครับ มา
นี่ครับน้ำหมูอ้อยอยู่ หมายนี้เป็นหมาย ผมพูดได้เลยนะถ้าเข้าแบบ นั่นจริงๆนะแพ้ตรงนี้ไม่พอไม่พอไม่พอปลาขึ้น
เราเราค่อยๆเอาไง
อืม
เอาค่อยเอา
เฮ้ยน้ำของข้าไป
เออ เอาเลยครับแล้วนี่
น้าแพ้นะจะพาดิ น้าก็ต้องยอมรับ ใช่ป่ะ
คันด้วยไม่ใช่อะไรคันด้วย
คัดด้วย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยรับนะ
จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวยัดช่วยนะน้ำเย็น
โอ้หาหาวันนี้หาจริงๆ
เออไข่ด้วย
พอแล้วเย็น
ครับนี่หลังจากที่นักกิฟ นักกิฟ
โอ้นะ
ผู้แพ้ทำหมายไว้ครับนี่ ดูปลาสลิด ยิบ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 เลยครับยังกับลูกเห็บเลยอะ
อุ้ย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 เห็นล่างเลยนะ
ช้อน โอ้ปลาขึ้นนู่น แม่คอก แต่เราปล่อยไว้ก่อน โอ้ดูปลาดิ โอ้เยอะจัด นะ
มันเยอะจนมันชนสายเบ็ดหรือเปล่าวะ
ชนกัน
ชนกับกูไหมเนี่ย
ชนกันเองอะนะ
เยอะจริง
ทุนน้องตื้นอีกมั้ง
นะ
อืม
น่าจะไม่เจอเหยื่อ
ทุนน่าจะลึกไป
แต่ทำไมมันไม่กิน
กินไปแล้วคนละทีไงวัดรุดอ่ะ
โอ้โหปลาเยอะจัด
นะจำไม่ได้แล้วสมัยที่เราอยู่สงครามเวียดกงตอนนั้นนะ
อ้าวเล่ามาครับเรารอฟังบอกว่าตัวนักเก็บก่อน
สมัยที่กรุงเทพยังถูกเรียกว่าพระนคร
ดีอะ
กูว่ามึงนอนมั้งนะไอ้เหี้ย
พอแล้วคิดไม่ทัน ปลาไม่เยอะหรอกแต่คำพูดเราเยอะ
ดี น้ำหมูน้ำหมูต้องต้องการมีอะไรพูด หรือว่าสู้ก็ดีเลยเปล่าครับ
เราต้องสู้เลยอย่างเงี้ยต้องสู้อยู่แล้ว
ต้องสู้นะครับ
ต้องสู้
เต้ไทยทีเดียวใส่ถังแล้วนะ
นี่ เออเข้าท่าเข้าท่าครับ
ตัดเปล่านะ
เดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่ ไม่แล้วได้แล้วได้แล้ว มาแล้วครับ โอ้ย
นะไม่นะ
อ๋อ อ๋อ